เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้วกลับมาอยู่ใน Monster Hunter Rise อีกแล้ว คลิปนี้เปิดแปลกหน่อยนะ ก็คือผมเข้ามาในด่านแล้ว คือตามจริงว่าจะไม่ได้อัดนั่นแหละคลิปนี้ แต่ว่าพอดี quest ออนไลน์มันเล่นกับคนอื่นได้ แล้วก็เจอคนอื่นด้วยไง ก็เลยอยากอัดขึ้นมา เป็น quest ที่ทำแล้วเลื่อนเป็น High rank นะ quest นี้ เราจะต้องเจอกับบอสเป็น Apex Azuros สำหรับด่านนี้เป็นด่านที่เราต้องปกป้องฐานนะ ไม่ให้มอนมันเข้าไปตีฐาน คือคือเป็น quest ที่ค่อนข้างยากเลย ปกติผมก็ไม่ได้ทำแหละ แต่ว่าเป็น quest เลื่อนเป็น High rank ไง ก็เลยว่าจะทำแหละทีเนี้ยมันดันเล่นกับคนอื่นได้ คือกดเข้าไปเจออ่ะ ก็เลยรีบอัดเลย ตอนแรกว่าจะไม่อัดแล้ว มาเดี๋ยวผมตีก่อน อ้าวตายหมดแล้วนี่หว่า โอเค ตายหมดแล้ว ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงที่ อ๋อคือยังยังยังไม่หมด มาต่อมาต่อ อยู่ไหน อ่าแอร์อยู่ข้างบน ยิงยิง โดนไหมโดนไหมโดนสวยอยู่ ล่วงไปล่วงไป ตัวตีถาดเป็นตัวอะไรอ่ะ พี่เต่าเหรอ อืม เฮ้ย เฮ้ย กันทันเมื่อกี้ กันทัน อย่าเยอะ เอ้ย นี่ไงนี่ ช่วงเคาน์เตอร์แล้ว เคาน์เตอร์ damage เราแรงขึ้น เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมยิงเครื่องแล้ว damage ดูเบาจัง อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลงไปยิงก็ได้อย่างนี้ คือตอนนี้ผมเล่นปืนนะ เพราะว่า quest เนี้ยส่วนใหญ่ผมจะเล่นปืนมันมันง่ายดี เดี๋ยวเราต้องไปตีตัวนี้ก่อน พี่เต่าเขาไปจะไปตีบ้านเราแล้ว โอ้ยอิซูชิอย่านะ วิ่ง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  ไปนะ เพื่อนดูบ้านหน่อยดิเพื่อน เพื่อนทำอะไรอยู่เนี่ย โอ้ไม่มีใครลงมาตีเลย ช่วงนี้เป็นช่วงเคาน์เตอร์เหมือน damage เราจะแรงขึ้นประมาณสิบเท่าหรือเปล่า ถ้าตีโดนอ่ะ ไม่ใช่สิบเท่าดิสองเท่าอ่ะสองเท่า โอ้ยติดติดติดใจเย็น อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอ้อู้อู้เกือบไป ยิงหน้า ยิงหน้า โอ้แรงขึ้น ปกติตีประมาณสักสิบกว่าหน่วยอ่ะ อันนี้ตีห้าสิบเลยอ่ะ คือแรงห้าเท่าอ่ะ โคตรแรงเลย โอ้ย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 โดน ยิงหน้า เจ็บไหมสิ ตายได้แล้ว นี่ไงใกล้ตายแล้ว แต่ต้องเคลียร์พี่เต่าอ่ะนะ โอ้ยสวย สวย สวยงามมาก มีคนนอน โอ้ย ขอขี้หน่อย ขอขี้หน่อย เมื่อกี้เพิ่งสังเกตเห็น เดี๋ยวต้องไปตีก่อน ตัวทำลายฐาน ไม่ค่อยชอบ quest นี้เลยอ่ะ โคตรยาก หวังว่าขึ้น high rank น่าจะไม่เจอแล้วล่ะ ถ้าขึ้น high rank นี่น่าจะเป็น quest สุดท้ายของ quest กันฐานได้แล้วมั้งละมั้ง คือที่มันบังคับอะที่มันบังคับอะน่าจะ quest ท้ายแล้ว ปัดเอ้ยไม่ไม่ยังไม่ quest ท้ายยังมีอีกตัวโอ้เศร้าเลย ตีแรงไหม damage สี่ร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขออีกสักทีสวย ยังเหลือตัวข้างหน้าอยู่ รีบไปฆ่าก่อน อีฟาด skill ใส่ โคตรแรงโคตรแรงเลย ฟาดสวยตายแล้ว โอเค น่าจะหมดแล้วปะสำหรับ phase นะ อ่า เรียบร้อย หมดแล้ว phase นี้ ดูสิ มีตัวใหม่ไหม ไม่แต่มันถึงโซนเคาน์เตอร์แล้วเนี่ย โอเค ยังไงครับ หมดหรือยัง
Elegance.
อ๋อนี่ไง ให้ให้เซตฉากแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปเจออีกที โอเค ตอนนี้เราเซตฉากกันเสร็จแล้ว ก็คือเตรียมรับมือต่อ เฟสที่สอง มา ตัวทำลายฐานเป็นเคซูเหรอรอบนี้ โอเคอยู่นะ เพราะว่าเคซูมันมันบาง มันไม่แข็ง แล้วมันตีเข้าง่าย ถือว่าค่อนข้างดีเลย อิซชิยิงไปก่อนแล้วกัน มาแล้วเคซู ไป ยิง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 รีบฆ่าเคซูก่อนที่มันจะไปทำลายฐานเรา อิซึชิอย่ามาบังสิ ขอยิงก่อน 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 สวย damage โดนร้อยห้าสิบเลยเมื่อกี้ damage เราหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเพื่อนคงยิงให้แหละ โอเค อืมอสูรอสอสูรอสยิงใส่ โอ้โห damage สามสิบแปดโคตรแรง แรงกว่าตีปกติอีก ตายยัง ตายยัง โอเค ตายแล้ว มันยังไม่ตายเหรอเนี่ย เดี๋ยวฐานก็แตกหรอก เฮ้ย ฐานแตก ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ที่กันเราไปแล้ว แล้วเคซูตัวที่สองมา ชิบหาย เพื่อน โดดไปกันยัง โดดไปกันแล้วคนหนึ่งใช่ไหม ไหวใช่ป่าวะ ต้องไปเช็คก่อน ก็คืออย่าให้มันทำลายฐานนะคือถ้าเราทำลายฐานนี่คือจบเลย quest นี้ยิ่งยากๆอยู่ ไม่ค่อยชอบเลยอะ จะเอ๋ไกลชิบหายเลย ฮ่าสวย สวยงาม ได้ขี่อีกแล้ว ขอซัดหน้าหน่อยแล้วกัน อย่ายิงสิเพื่อน เดี๋ยวมันตาย เหลือตัวหนึ่งเหรอ อสูรอสอะ อ๋อ ตัวหนึ่งเพิ่งวิ่งเข้ามา อันนี้เป็นตัวตีตีตีป้อมเฉยๆไม่ได้ตีฐานเรา โอ้ย วิ่งตามมันไปแล้ว จะหนีไปไหนพี่หมี มาคุยกันหน่อยดิ โอ้โหตวัดนัดละสี่ร้อย เอาเรื่อง พริบตาเดียวใกล้ตายเลย เยี่ยม หมดแล้วเหรอ ปล่อยไป ประจำตำแหน่ง เดี๋ยวจะมาแล้วเฟสต่อไป มา พร้อมแล้ว พร้อมแล้วอ่ะฮะ เคซู อ่า มีตัวแอร์มา ยิงแอร์เล่นก่อนตอนนี้ รอเคซูเดินเข้ามาแล้วผมจะยิงเคซู เอาล่วงไปเลยแอร์เขาล่วงแล้ว ไหน เคซูอยู่ไหน กำลังเดินมา ยิงรอ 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 มาแล้วเคซู ตัดมาไป เออ เอาอิซึชิบัก โอ้โห นอนเลยอิซึชิ ไม่นะ กระสุนเราไม่ โอ้โห ยิงไม่ค่อยแรงเลยอะ เคซูมันวิ่งไปแล้ว อุ้ย วุ่นวายแล้วตรงเนี้ย ลงไปลง อุ้ย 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 ใจเย็นนะ กำลังจะโดดเมื่อกี้ ลูกไฟแม่นมาก ยอมรับ ยอมรับ ลูกไฟแม่นมากเลย ฆ่าเคซูก่อน โดดผิดเมื่อกี้ อยู่ไหนเคซู เอ้ยยูอ่ะ อย่าทำฐานแล้วดิ เดี๋ยวฐานแตกเลย อย่านะเว้ย รีบๆตายได้แล้ว รีบๆตายได้แล้ว เคซู เคซู เคซูยิง ยิงใส่เคซู โอเค มันใกล้ตายแล้ว สวย อ่าโอเค อ๋อนี่ไงบอสมาแล้ว บอส phase สองน่าจะเป็นวองกินะ เกตวองกิ ถ้าจำไม่ผิด อีซูชิน่ารำคาญนะถ้าเราฆ่าบอสได้ phase สองก็จะจบลงอ่าอยู่ในช่วงเคาน์เตอร์นี่นะ damage เราจะแรงขึ้นมาก ไหนไอ้เจ้าวองกิอยู่ไหนเกตวองกินั่นไงข้างหน้า ต้องรีบฆ่ามันก่อนอย่าหนีดิ เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคซูมาเคซูมา เคซูมาต้องเอาเคซูก่อนอันนี้ปล่อยไปไม่ได้เลยเดี๋ยวบ้านแตกเดี๋ยวบ้านบึ้มอันนี้ไม่ดี มาสวยงามสวยงาม ยิงหัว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 ไป ไอตัวนี้ไม่เท่าไหร่ขอแค่อย่าโดนพิษก็พอ เข้าเป้ารีบฆ่ารีบฆ่าเร็ววองกี่ใกล้ตายแล้วเออตายแล้วโอเค คราวนี้ได้เฟสสองน่าจะจบแล้วล่ะถ้าเราเคลียร์พวกนี้ได้ฮะทำไมยังมีมาเพิ่มวะ คือวองกี่ไม่ใช่บอสหรือไง ชิบหายละ เคตูเราวิ่งมา ล่วงได้แล้วเราอะล่วงได้แล้วล่วงได้แล้วอุ้ยล่วงล่วงไปซะพี่หมีว่าไงพี่เฮ้ยใครตีบ้านมันไม่น่าจะตีบ้านนะไอตัวตัวสีแดงน่ะอุ้ยเจ็บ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  เอาเคซูก่อนเลยตัวแรก ยิงหัวยิงหัวไปอย่าอย่าเดินเข้ามาอย่าเดินเข้ามาเคซูโอ้ยอสูรอสอสูรอสใจเย็นนะใจเย็นนะ ขอเคลียร์เคซูก่อนไงเอ้ยนี่ไงนี่ไงเรียบร้อยโอเค phase สองเคลียร์เดี๋ยวไปเจอกันใน phase สาม โอเคเราอยู่ใน phase สามแล้วทุกคนพร้อมแล้ว อ้าวเฮ้ยปืนเราเปลี่ยนไปใครแม่งมาเซตปืนเราตรงนี้ไว้วะ บ่าเอ้ย ขอขอหน่อยขอหน่อยขอเปลี่ยนหน่อย มันอสูรอสยังไม่มา ไปไปเปลี่ยนเลนดีกว่า เล่นเลนอื่นก่อน เอมีอะไรให้เราใช้ได้บ้างอ่ะ อันนี้มีคนยิงแล้ว อันนี้มีคนยิงแล้วอยากหาปืนตัวเองจังเลยอ่ะ ปืนตัวเองอ่ะอยากได้จังเลยอ่ะ อืมยิงยิงใกล้ตายยังใกล้ตายยังเออ โอ้อิซึชิทำไมเข้ามานี่เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่น่าตีฐานนี่อิซึชิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันควรจะไปตีผู้เล่นดิ ทำไมมาตีฐานว่า ทั้งโคตรวอตอ่ะโอ้วอตจัดจัด เอ้ย หนึ่ง สอง สามใกล้ตายแล้วยิงยิงยิง ยิงแม่งไม่ตายนี่หว่า เออเหลือแต่ตัวตีบ้านโอ้โห โอเค ตัวหนึ่งตุ๋ยไปละ อีกตัวอยู่ไหนตัวกำลังวิ่งมา ใจเย็นนะปีนไม่ได้ต้องเก็บอาวุธก่อน โอ้โหผมไม่มีปืนอะ แล้วเพื่อนเราไปตั้งปืนตรงไหนบ้างวะเนี่ย เจริญ ใจเอ๋เจอแล้ว อ้าวไม่ทันนี่หว่าชื่อ ป่าเอ้ย เฮ้ยมาแล้วอสูรอสมันอยู่ไหน อุ้ย หาย ปืนหายเฉย ปืนหายแล้วไงอสูรบอลมันไม่ตีบ้านใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดเนี่ย เราไม่ได้เราไม่ได้กลัวอสูรเลย มันไม่ตีบ้าน แต่ที่น่าที่น่ากลัวคือลูกน้องแม่งอ่ะ มันจะมาไอตัวตีบ้านอ่ะแม่งจะมา แล้วต้องเอาเวลาไปตีตัวตีบ้านก่อน แล้วค่อยกลับมาตีอสูรอส โอ้โหนัดหนึ่งกี่พันเนี่ย เคาน์เตอร์แล้วช่วงเคาน์เตอร์แล้วอสูรอส กดผิดกดผิด เราไม่ได้ตั้งค่าปุ่มปืนไว้อ่ะโอ้กดผิดเลย มา กินหน่อย รีบฆ่าอสูรอสดีกว่า เวลา counter damage ก็ประมาณสี่สิบวิเจ็ดสิบวิเหรออือปาดเป็นร้อยเลยว่ะโคตรแรง เอ้ยอสูรอสหันมาคุยกับเราหน่อยมามามาเร็วหันมาเร็ว เอเปกเอเปกเอออย่าเอาแต่ตีบ้านดิเอเปกเพื่อนเราไปตั้งรอตั้งรับเราแล้วเอ้ยเอเปกว่าไงเอเปก ขอสักทีขอสักทีขอสักทีเอเปกเออ ฮะ Charge Blade หรือเปล่าเมื่อกี้หรือ Switch Axe อะ โอเคตัวละครที่ตีบ้านยังไม่มายังไม่น่าห่วง จังหวะนี้เรารีบฆ่าอสูรอสดีกว่าสำคัญสุดแล้วอสูรอส มาอุ้ยใจเย็นๆอย่าเยอะอย่าเยอะ อุ้ยเจ็บนะ สุรอสคุ้งอื้อเต็มเต็มกระบาลไปเมื่อกี้ หนึ่งสองหลบเลยมาตีสี่ทีอสูรอสเอเปกอะเกือบโดนเมื่อกี้ ห้าทีเหรอ ห้าทีเหรอน่ะ เกินเกินอุ้ย skill อะไรอะ กี่ตัวอะไรเมื่อกี้ ดาวยับยับเลยอะ มาขี่อิซิชิตีอสูรอสปะ ไปเลยอสูรอสตัวไปพันสองใช่ไหมเมื่อกี้ เออเออเอาไม่โดนไม่โดน เอาสิไม่โดนแล้วไงอ่ะฟัดหางฟัดหางต่อฟัดหางต่อเออสวย ลงไปลงไป อ่ะเดี๋ยวนะ เออนั่นแหละหมดแล้วนี่หว่า นอนสินอนไปเลยยิงหน้ามั่งยิงตูดมั่งอ้าวชิบหายละช่วงเคาน์เตอร์หมด เฮ้ยแต่ว่าตัวตีบ้านยังไม่มายังโอเคอยู่ รีบฆ่าสุรอสก่อนที่มันจะมาโอ้โหเขายิงอะไรกันนะเมื่อกี้ ไม่เคยเห็นเลยนะเมื่อกี้ เอ้ยอย่ารีบไปดิเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยคงไม่ตีบ้านใช่ไหม ใจเย็นนะสุรอสใจเย็นๆเราคุยกันได้อ้าวเพื่อนแย่งชิบหายแล้ว เอ้ยขอปีหน่อยดี คือตอนนี้ damage ปืนเราเบาแล้ว เพราะว่าช่วงเคาน์เตอร์มันหมดไปแล้ว ก็ขอเอาเอ่อบาลิสต้าไปยิงแล้วกันน่าจะดีที่สุดเพราะว่าเพื่อนใช้ปืนกลอยู่ โอเค คิดถูกแหละ ยิงไปยิงไป สวย อย่างนี้ชนะได้ชนะได้ เล่นคนเดียวจะยากมากเลย ไม่ชอบ quest นี้สุดๆแล้ว แต่ถ้าเล่นแบบนี้ชนะได้แน่นอน อ่า เพื่อนรับ damage ไปเพื่อน ไม่เป็นไรครับ เราฟรีให้ เอ้ย เออ หายไปอีกคนนึง เฮ้ย นี่ไงช่วงเคาน์เตอร์มาแล้ว ช่วงเคาน์เตอร์ ลงไปยิงน่าจะคุ้มกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ยิง damage เราหลักเท่าไหร่ หลักสี่สิบเลยอะ damage เราหลักสี่สิบเลยอะ โอ้ย ใจเย็นๆนะ แล้วกดผิดอีกแล้ว ถ้าเป็นบาเลสต้าล่ะ ช่วงเคาน์เตอร์ damage มันจะเท่าเดิมไหมอะ โอ้โห แม่งเท่าเดิมนี่ว่า งั้นเราควรไปยิงเนี่ย ลงไปยิงดีกว่า ยิงได้สามนัดก็ damage ร้อยยี่สิบแล้ว นัดละสี่สิบเนี่ย เออหนึ่งสองสามอ๋อ นัดละสามห้าก็ยังเยอะอะยังเป็นร้อยอะ สิเอาสิ เออ เอ้ยทำไมเอเปกมันตีบ้านวะ มันต้องตีเราดิ เร็ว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 หัน damage ใส่เร็วเร็วอย่าไปตีบ้านเลยขอร้อง หันมาตีเร็วเร็ว เอามามาเร็วเร็วสัตว์ทำ damage ใส่เนี่ย เฮ้ย โอเค ยังไงครับ ยังไงครับ เอ้ย เอเปก โดนยิงแขนไป ยิงแขน ทำไรทำไร โอเค ไม่โดน สี่ร้อยวิ เอาดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยวจะมีครั้งที่ห้า เป็นการสะบัดไปข้างหน้า โอเค เฮ้ย หกเลยเหรอ หกเลยเหรอ เกิน เกินไปเมื่อกี้เกินไป โอ้ ยิงแขนแล้วเป็นไงบ้าง โดน damage แรงๆไป ใกล้ตายอย่างเนี่ยเอ้ยมันโดนเยอะนะ นี่เคาน์เตอร์มาเยอะนะ เฮ้ย โอ้โหสะดุ้งเลยเมื่อกี้ เฮ้ยควรใกล้ตายแล้วนะ นี่ก็เลยมาสักพักน้อยเนี่ย นี่ damage สามคนเลยนะ damage สามคนนะเว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอสุรสเออโอ้โหปางตาย ปางตาย เลือดเมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ ปางตายเลย เจ็บนะเมื่อกี้เจ็บนะ ดื่มเพื่อสุขภาพแป๊บ ขอดื่มก่อน ยิงต่อเดี๋ยวแล้วยิงต่อ อาซูรอสยิงแขนเอ้ยได้ไงใกล้ตายแล้ว สวย อุ้ยจังหวะนี้ ขอนิ่มๆสักสองนัดเออนัดละห้าร้อยโอ้โหสวยงามโดนไปพันหนึ่งเมื่อกี้ มาซีอาซูรอสได้ขึ้น high rank แล้วเว้ย คือยิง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  อ้าวหันแล้วไปเล็งเพื่อนเราอย่างนี้ก็สวยดิ ยิงตูดมันฟรียิงตูดมันฟรี สุรอสเฮ้ยเฮ้ยอย่าหันหน้ามาทางนี้เฮ้ยมันโดนเฮือคุกเข่าเลยเมื่อกี้ดีนะไม่โดน damage เฮ้ยชิบหายอู้เกือบโดนกิงออกก่อนเมื่อกี้ โอเคเพื่อนลงมากระทืบมันแล้ว อ้าวบันเทิงแล้วกิกี้มา กิกี้มาเริ่มบันเทิงแล้วอ้าแต่ว่าจบก่อนโอเคจบก่อนสวยงามมากอย่างนี้ สวย ขึ้น High rank แล้วเราจะได้อาวุธใหม่แล้วก็เกาะใหม่ สวยงามมากๆเลย นี่เฉือนเนื้อ epic อสูรอส แหมมีคนมาช่วยแบกก็โอเคมากเลยไม่เหนื่อยแต่เล่นคนเดียว เล่นคนเดียวอย่างเหนื่อยเหนื่อย ก็อย่างว่าเนาะ quest ออนไลน์อ่ะเล่นคนเดียวมันก็จะเหนื่อยแหละ
I had a great time.
warp กลับฐาน ไม่แต่เราไม่ได้พกดาบมาปกติเล่นด่านนี้จะใช้ปืน อือ ไม่แต่มันยังไม่จบอ่ะเนี่ยมัน เหมือนรู้สึกเหมือนว่าจะถ้าจะขึ้น Master Rank จะมี quest บาง quest ที่ต้องไปเล่นแบบนี้อีกซึ่งเป็นอะไรที่อุบาทมาก ผมไม่ชอบสุดๆเลยอ่ะ ตีมังกรที่มันลอยบนฟ้าได้ที่เป็นลมเนี่ย ชื่ออะไรนะอิบุชิหรือว่านาวาสักตัวหนึ่งแหละแม่งลอยทั้งคู่เลยแหละโคตรน่ารำคาญเลย มาตอนนี้ก็จบศึกนี้แล้ว เอาละครับสำหรับคลิปการเลื่อน High Rank วันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด Share และกด Subscribe ส่วนถ้าใครมีอะไรจะ Comment ก็สามารถ Comment ไว้ใต้คลิปเลยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ